สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องบูมนะคะสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องบูมของเราลูกค้าจากพังงาเป็นลูกค้าแฟนเพจนะคะพี่ลูกเกดเดินทางมารับรถจากพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ติดตามมานานแล้วใช่ไหมคะรู้สึกเนาะ
นานนานเลยครับ
ค่ะ ขอความประทับใจหน่อยค่ะ วันนี้ลูกค้าได้รับโปรโมชั่นสองต่อเลย
เอ่อ เป็นกันเองบริการดีครับแล้วก็รถสวยครับ
รถสวยนะคะถูกใจนะคะพี่ลูกเกดคะเคสนี้ลูกค้า
ครับ ครับ
จองรถโดยที่ไม่ได้มาเห็นรถเลย
ใช่ค่ะ เพิ่งเดินทางวันนี้ก็แอบมีโปรพิเศษให้ลูกค้าหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แจกทองแล้วก็แจกอั่งเปาเลยอยากให้น้องแบบเดินอยู่จังหวัดใกล้ๆเคียงนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้มาเดินทางมาร่วมลุ้นอั่งเปากับเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะมอบแหวนทองให้ด้วยเนาะค่ะ
อ้าวขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูป มอบแหวนทองนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคพี่กิฟต์โอเคไหมจ้า โอเค ขอเชิญคนพิเศษหน่อยได้ไหมเซลน้องจูน
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ คนพิเศษค่ะคนสวยของเราแฟนสาวของน้องบูมนะคะ
อ่า เชิญเลยค่ะ
นิดนึงค่ะ วันวาเลนไทน์โน
มี
Happy Valentine Day ตรุษจีน่ด้วยเฮงๆนะอั่งเปาได้รับแหวนทองคนสวยสวยนิดนึงค่ะ
ใช อ่าฝั่งนี้เลยค่ะฝั่งนี้เลยค่ะ แอบเขินนิดนึง <laughs> อ่า น้องบูมทำไงต่อลูก
ทำยังไงต่อคะได้แหวนแล้ว
<laughs> ต้องต้องต้องแกะต้องแกะเออ
โอ้ยเหงื่อออกมือเลยค่ะน้องจูนค่ะ
พิเศษพิเศษนะคะวาเลนไทน์นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าไม่น้องเขาเขินไม่พอน้องบูมแกะแกะแกะไม่ได้
แกแหวนมือสั่นมากเลยนะคะ
ตอนนี้น้องบูมอยู่แบบนี้นะ
โอเคน่ารักมากเลย ได้ทั้งแหวนได้ทั้งรถตัวแรกค่ะ
อ่าโอเค
น่ารักมากเลยลูกสาว
อ๋อมี อ่ามีพยานรักมาด้วยนะคะ
ค่ะ
พยานรักอ่าอ่าโชว์โชว์นิ้วนางสวยๆหน่อยเออ
อันนิดนึงนิดนึงหนึ่งสองสาม
เออ
เอ้ยเขินขอบคุณมากค่ะ
เขิ นโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ทั้งรถได้ทั้งแหวนได้อั่งเปาด้วย
ได้จ้ะเดี๋ยว ลุ้นอังเปานิดหนึ่งนะคะอ่า
อ่ะนิดนึงโอเคค่ะ
วนได้เลยนะคะจับอังเปาได้เลย
ขออนุญาตจับนะคะ เดี๋ยวจูนจับให้นะ โอเค ไม่ต้องเขย่าหยิบซองไหนได้ไปเลย บางซองนี้มูลค่าเยอะนะอ่ะค่ะหยิบกันค่ะอ่า
นะคะ มูลค่า ห้าพันบาทเลยนะคะ สูงสุด
หยิบกันไปแล้วนะคะหนึ่งซองนะคะ
อ่าโอเค ต้องเปิดไหมหรือว่ายังไง
อยากเปิดไหมเอ่ยแล้วให้ลูกค้าเป็นลุ้นดีกว่านะคะแต่มีเงินแน่นอนในซองนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องบูมแล้วก็แฟนน้องบูมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
Happy Valentine's Day แล้วก็ตรุษจีนย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
ได้
ครับ
เฮงๆ love ๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
มากๆค่ะ